สวัสดีสวีดัตนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับก้า มาแล้ว Channel นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่เปิดตัวแบบ อลังการนิดนึงนะครับ จากที่ว่าผมเลิกทำคลิปไปนานมาก วันนี้ครับผมจะพาทุกท่าน ไปรู้จักวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดตราดครับผม เพิ่งจะบอกว่าเป็นวัดก็ไม่เชิงครับ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับ อยู่ที่เขาละกำนั่นเองนะครับตำบลวังกระแจะนะครับ ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราดนะครับผม ชื่อสำนักสงฆ์ อะไรนั้นเรายังไม่บอกครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าวัดเลย ไป เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดที่พูดถึงแล้วนะครับ นี่ครับอยู่ข้างหลังผมนี่เองเลยสำนักสงฆ์เขาคุณธรรม หรือสำนักสงฆ์เขามอนนั่นเองนะครับ ในชื่อในอดีต แล้ววันนี้ผมมาทำอะไรที่นี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนเลยครับ พร้อมแล้วไป นี่นะครับหลังที่ผมขึ้นมาถึงบนวัดแล้วนี่จะพบกับ นี่เลยนะครับ ตั้งเด่นสง่ามาก พระธาตุอินแขวนจำลองจากประเทศเมียนมานะครับ อยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ ที่สำนักสงฆ์เขาคุณธรรม ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราดนะครับ นี่ครับ เห็นชัดมาก แต่พอดีถ่ายคนเดียวครับ อ่า แล้วจากที่ว่าจุดตั้งของพระธาตุอินแขวนจำลองแห่งนี้นะ มองลงไปด้านล่างจะพบกับวิวทิวทัศน์ของเขาละกำนั่นสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยว ชูกันครับ นี่ครับ อันนี้คือจุดพักสงฆ์นะครับ ที่เห็นหลังคาเขียว มานะฮะอันนี้คือคนยังไม่ค่อยมานะครับก็ยังเป็นตอนเช้าอยู่ที่ผมมาถ่ายรายการนะครับ อ่าก็ในศาลาเองก็มีความคึกคัก เป็นพอสมควรแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เห็นวัดชัดๆเห็นเห็นพระชัดๆก่อน ก็คือจะตั้งเด่นสง่าสร้างในส่วนสูงการเท่ากันเลยนะครับ ก็คือเท่ากับของจริงนะครับ แต่อันนี้คือจะยึดติดไว้นะครับ แต่ที่พม่านั้นผมไม่รู้ว่าลอยหรือไม่ลอยนะฮะ แต่อันนี้คือสวยมากนะครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเขาละกำและแลนด์มาร์คของจังหวัดตราดของเรานะครับ <coughs> ที่ มีพระธาตุอินแขวนจำลองเพียงแห่งเดียวของจังภาคตะวันออกนะครับ ตอนนี้ ที่มีการสร้างกันขึ้นมานะครับ ก็ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศ เดี๋ยวนะครับจำไม่ได้นะ เดี๋ยวไว้ศึกษาอีกทีนึง นะครับ อันนี้คือพระธาตุนะครับ เดี๋ยวเราชมรอบวัดเลยว่ามีอะไรนะฮะ เนี่ย อันนี้คือพระธาตุอินแขวน โดยที่นี่นะครับจะมีพระอาจารย์อยู่องค์เดียวคือพระอาจารย์ซองสริวังโสเป็นผู้อยู่ณวัดสำนักสงฆ์เขาระกำแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่ามีคนรู้จักน้อยนะครับ เป็นวัดป่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างครับ นี่นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือประเพณีลอยเรือของชาวมอญนะ อันนี้คือเรือที่เขาใช้เอาไว้เอาของไหว้มา
พี่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมอนเธอเดินลอดสอดซ้อนเสียจนอ่อนใจ
แม่ทำมองชอบคนใครจะคนผู้ใด
น้องนี่มอนหรือไทยดวงใจช่วยบอกมา
แน่จริงทำอะไรฉันใครแน่นอน
แต่มีเชื้อชาติมอญหรือเราแก้วตา
ก็มีตามตระกูลที่ไพบูลย์สืบมาเชื้อชาติมอนทุกคราวิญญาเป็นชาติไทย
ยินดียินดีที่มีชาติเชื้อเชื้อมอญเป็นเครือพี่ยอมเชื่อขวัญใจ
เออน้อมาถามมาถามทำไม
เพราะปองต้องใจใฝ่หาคนมอญ
อย่ามาเลี้ยวเกี่ยวกันฉันไม่ชอบคุณ
ที่ชวนน้องได้บุญหนุนเธอแน่นอน
ไม่ยอมมีเมตตาเที่ยวลาพาปากบอ
ขอโปรดจงสังวรคนมอญสนพากัน
ไหว้พระด้วยกันนะครับ ตอนนี้สาธุชนชาวมอญทุกท่านก็เริ่มเข้าประจำที่แล้วนะครับเพื่อทำการไหว้พระนะครับ เดี๋ยวดูภาพเลยนะครับ
อามังโภเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสา กสังโฆ สังฆังนามามิ ขอเชิญอาราธนาศีลและสมาทานศีลพร้อมกันครับ มายังพันเต วิสงวิสงรัตนาทา
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ลงทานไอติมนะครับ ได้ดีขายดีมาก
ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาภุชา ที่เกิดเป็นอัณฑชา ที่เกิดเป็นสังเสก ชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับส่วนกุศล ผล บุญ ให้ทวนทั่ว ทุกส่วนสัตว์
นี่ส่วนของครัวนะครับไม่รู้ทำอะไร
Mau ra lo nhau. Mau mau cái đai chỗ tu. Đâu việc xong việc tự sao mẹ mau.
เนี่ยครับประเพณีคึกคืนเลยนะครับ ตอนหลังไหว้พระเสร็จพระฉันเพลเสร็จนะฮะ วะ <laughs> เดี๋ยวไว้อัพลง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับ และอย่าลืมมาเที่ยวนะครับ สำนักสงฆ์เขาคุณธรรมนะครับผม